สำหรับคนรักสุขภาพจะรู้จักกันดี เมล็ดเจียถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดอาหาร เพราะมีสารอาหารสูงมาก ความแตกต่างของเมล็ดเจียกับเม็ดแมงลัก เมล็ดเจียนั้นจะมีลักษณะเรียวรี มีสีน้ำตาลเทา หากนำไปแช่น้ำก็จะพองตัว มีลักษณะใส ส่วนเม็ดแมงลักนั้นจะมีสีดำเข้ม หากนำไปแช่น้ำก็จะพองตัว และมีเมือกขาวขุ่นๆออกมาด้วยประโยชน์ของเมล็ดเจียนั้นจะมีสารอาหารสำคัญอัดแน่นอยู่ภายในเป็นจำนวนมากกว่า ทำให้เราได้พลังงานสูงแต่มีแคลอรี่ต่ำ ต่างจากเม็ดแมงลักที่ไม่มีพลังงาน สรรพคุณที่สำคัญก็คือใช้เป็นยาระบาย ทำหน้าที่เป็นกากใย กระตุ้นการทำงานของลำไส้ และทำให้รู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ประโยชน์ของเมล็ดเจียจะมีโอเมก้าสามมากกว่าปลาแซลมอนถึงแปดเท่าช่วยบำรุงสมองและจอประสาทตา ลดไขมัน ลดความดัน และลดคอเลสเตอรอลได้ดี มีกากใยและช่วยชะลอการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล ทานแล้วอิ่มนาน เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก มีไฟเบอร์สูงช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น และที่สำคัญยังมีโปรตีน แคลเซียมที่สูงมากๆ ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง และซ่อมแซมกล้ามเนื้อทำให้เมล็ดเจียนั้นเป็นที่นิยมในหมู่ของนักกีฬา และคนรักษาสุขภาพ การทานเมล็ดเจียนั้นทานง่ายมาก สามารถนำมาโรยคู่กับอาหารต่างๆ หรือจะทานคู่กับน้ำอุ่น เครื่องดื่มอุ่นๆ แค่ผสมเมล็ดเจียลงไป หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ และรอให้เมล็ดเจียพองตัว ไปดูวิธีการชงกันเลย เตรียมน้ำอุ่น ตักเมล็ดเจีย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้ทั่ว พักทิ้งไว้แบบนี้ หนึ่งถึงสอง นาที หรืออยากให้พองตัวเต็มที่ก็ประมาณ สิบ นาที สามารถดื่มแบบนี้ได้เลยก่อนมื้ออาหารเช้า สำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักและอยากดีท็อกซ์ สามารถนำเมล็ดเจียที่พองตัวและบีบมะนาวเพิ่มลงไป และทานก่อนมื้ออาหารเช้าเราสามารถนำเมล็ดเจียมาผสมกับเครื่องดื่มอุ่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้ กาแฟ ชา หรือนมก็ได้ เพื่อเพิ่มรสชาติในการทาน เมล็ดเจียมีประโยชน์มากมาย แต่อย่าทานมากเกินไปอาจจะท้องอืดได้ แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทาน ควรเริ่มที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก่อน และค่อยเพิ่มเป็นวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อวันกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ